น้อยแห่งปีละพันบ่บินสองสิบบินของบ้านก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
พี่น้องตีมือให้กับศิลปินใหม่แน่ ศิลปินใหม่แต่ว่าเป็นคนผู้เก่าหัวใจเก่าใจเกินร้อยจังได้กลับขึ้นมาหม่องเก่า หยุดไปสองปีบ่ได้ไปอยู่วงอื่นบ่ได้ไปเฮ็ดแนวอื่นเลี้ยงน้องเลี้ยงหลานเพราะว่าแม่บ่อยู่นำเนาะตอนนั้นแม่เสียชีวิตเพิ่นก็เลยขอลาอ้ายว่าขอหยุดจักสองปีเด้อหลานน้อยอยู่ว่าสั่น คันหลานใหญ่แล้วก็สิกลับขึ้นมาลำคือเก่าน้องบีปารวีพี่น้องผมมือสวดๆเอาแน่ เอิ้นขวัญผูกแขนเอามือนี่ครับเลี้ยงซอยกันมาเป็นดาวลายสาวบีนี่เพิ่นเป็นนางเอกทั้งปลายโกงเนาะพี่น้องสนับสนุนไปเฮ็ดหยังแน่ว่างั้นเนี่ย
ฮะ
สองปีว่างั้นเป็นไดกินจังไดอยู่จังได
เลี้ยงหลานค่ะ
คือหัวใส่กันบัดนี้
บ่ มันสิให้
ตื่นตันใจได้มีโอกาสกลับมาหาพี่น้องเบ้ากับพี่กับน้องความรู้สึกสองปีขึ้นฮอดหลายบอขึ้นฮอดเวที
คิดฮอดค่ะคิดฮอดแห้ง เพราะว่า มัน บ่ได้ เตรียมโตวนะคะ
เรามาด้วยกันเร็ว
เอาล่ะ
เอาพี่น้องปรบมือให้กำลังใจกับน้องดีปารวีครับกลับขึ้นมาแล้วมาเดี๋ยวก่อนเอ้ยมาอยู่กับบ่ายครับมาอยู่กับหมอลำใจกันลอยคือเก่าพี่น้องก็จะติดตามในปีที่เก่าส่วนอีนางนี่บ่ท่านได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามรายงานโตวฝากชื่อฝากเสียงกับพี่น้อง
สวัสดีค่ะน้องหนูนาวัชราพรหมอลำใจเกินร้อย มาจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
มหาสารคาม บ่เคยขึ้นห้างใดบ่เคยเป็นหมอลำคณะใดอายุจักปีครับ
อายุสิบเก้าปี
อายุสิบเก้าปีครับพี่น้องลองใดล่ำใดและที่สำคัญบ่แม่นเตยเมื่อกี้นี่ออกมาเตยพี่น้องก็คงสิได้ฟังเสียงแล้ว แต่อายุสิบเก้าปีน้องหนูน่านบ่เคยเป็นหมอลำจักเทื่อแต่ว่าล่ำใดพร้อมคู่พักรักจำเปิดหมอลำที่เพิ่นชื่นชอบในดวงใจบัดนี้พ่อสิอ้ายเสียง สรุปแล้วสิเป็นพ่อหรือสิ